สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย EP ที่ 286 คลิปนี้กลับมาตามสัญญา เต็งหนึ่งศิษย์เก๋สายรุ้ง มังกรปากน้ำโพปะทะกับโทมัส คาร์เพนเตอร์ ขุนศึกเมืองผู้ดี นักชกลูกครึ่งไทยอังกฤษ ซึ่งไฟแรกเต็งหนึ่งทุบซี่โครงไปใช้เวลาเพียง1นาที 35 วินาทีเท่านั้นเอง ไฟล้างตาจะเหมือนที่ผมขึ้นปกไว้หรือเปล่ามาติดตามกันดู เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2565 หรือ 2022 ในศึกไทยไฟท์คนรักปทุมที่ปทุมธานีไทยแลนด์กติกามวยไทยแบบคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก 77 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกยกละ 3 นาที พักหนึ่งเพื่อไม่ให้เสียเวลา หาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเอาก่อนจะเจอไฟที่2เจอไฟแรกพอเป็นยากระใสกันก่อนกันอาจารย์ภูกิจพรามประยูนสับมือชกยกแรกแหกหมานยากระพริบตาครับพี่น้อง ตอนนี้ผมง่วงแล้วมัน5 ทุ่มแล้วนี่อ้าวไม่ว่ากันสูงยาวเขาดีกางเกงดำเขาแหละโทมัส ไม่ใช่โทมัสอันวาเอดิสันอันนี้โทมัสอะไรเนี่ยโทมัสคาเพนเตอร์ <laughs> ยังไงเต็งหนึ่งกางเกงดำครับแม่เสือยิ้มยากผมให้ฉายาเสือยิ้มยาก ไม่รู้ว่าดีใจหรือเสียใจหน้านี้แหละครับหน้าเดิมคนหน้าเดิม ยิ้มยากโอ้โหยังไงต่อยังไงต่อแต่น่าเสียดายนะตอนที่เต็งหนึ่งเข้าสู่วันแชมเปี้ยนชิพในวันวาเลนไทน์แม่ พลาดท่าไปซะนั่น ยังไงอย่าเพิ่งไปพูดคุณกำปอยดูคู่นี้ก่อน ยังไงกันแน่เอาสิเอาสิเต็งหนึ่ง มวยหมัดหนักแหมน็อกเอาท์นี่มาไม่รู้กี่ครั้งอีกครั้งอีกคนหนึ่งก็คือปตท.ที่จะตามไปที่วันแชมเปี้ยนชิพประมาณเดือนพฤษภาครับพี่น้องเตรียมตัวเตรียมใจ อำลาจากไทยไฟของเราไปอายุการ อยู่น่าจะ 7-8 ปีนะแต่เต็งหนึ่งนี่หมดอายุก่อน หมายถึงว่า จบสัญญา10 ปีนั่นเองเอายังไงต่อเต็งหนึ่งขยับเข้าหา เดี๋ยวมีเพื่อนเข้าไปเป็นกำลังใจกันเอา ยังไงต่อแม่วันนั้นเราดูในวันแชมเปี้ยนชิพนะวันที่14 กุมภานั่นเอง ที่ผ่านมาแต่ขาเขาจะลากอยู่แล้วโอ้โหหมัดเดียวใส่พุงกะทิที่กระตือกหลบไม่ทันโอ้โหยังไงขึ้นไหมขึ้นไหมอ้าวโอ้โหนอนเลยหมอนอยู่ไหนครับหมอนเนี่ยขอหมอนเนี่ยโอ้เรียบร้อยโรงเรียนปตเอ้ยโรงเรียนเต็งหนึ่งไป แม่ไปเร็วมาเร็วบอกแล้วว่าอย่ากระพริบตา มาดูไฟที่2นัดล้างตาจุดจบที่เดิมคือยังไง เขาละเต็งหนึ่งนี่แหละคนนี้แหละ ยังเหมือนเดิมหน้าตาแม่ตอนนี้มองไม่เห็นนะครับเพราะใส่แมส <laughs> กระโดดดีๆเดี๋ยวหงายท้องหงายไส้อายเขา มีรักแฟนมวยทั้ง4ทิศว่ากันไป กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีแด่เพียงผู้เดียวอาจารย์ภูกิจพรามประยูนไม่มีใครมาแย่ง นี่ CEO ดร.นพพรวาทินนั่งอยู่นี่แหละครับเจ้าของไทยไฟ เป็นยังไงเอาลงมาข้างล่างจัดระเบียบเกี่ยวกับกระจับใหญ่ไปหรือเปล่า มีอยู่2อย่าง1ใหญ่ไป2เล็กไปจัดเข้าระเบียบให้เรียบร้อยกองเชียร์ แม่เครื่องดื่มสีเขียว ย่อมจะรู้ดีว่าคืออะไรแม่สาวๆ กรีดกาดมา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว รู้ประวัติกันดีไหม มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยโทมัส คาร์เพนเตอร์ขุนศึกเมืองผู้ดีนักชกลูกครึ่งไทยอังกฤษอายุ 29 ปีเอาทำไม 29 ไฟแรกปี 2021 29 อันนี้ปี 2022 29 เขาให้มาอย่างนี้ก็ว่ากันไปตามนี้แหละนะครับเอาสูง 186 เซนติเมตรน้ำหนัก 77 กิโลกรัมชกมา 85 ครั้งชนะ 67 แพ้ 15 เสมอ 2 ส่วนเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งมังกรปากน้ำโพอายุ 29 ปีตามนั้นแหละตามที่เขาให้มานี่แหละ <laughs> สูง 180 เซนติเมตรน้ำหนัก 77 กิโลกรัมชกมา 105 ครั้งชนะ 87 แพ้ 14 เสมอ 4 เต็งหนึ่งเป็นชาวนครสวรรค์มีคำขวัญประจำจังหวัดอยู่ว่าเมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชรปลารสเด็ดปากน้ำโพ ยังไง เต็งหนึ่งโอ้โห ห้าแถวสองข้างทั้งซ้ายและขวา เดินสามขุมเข้าสู่มุมส่วน โทมัสก็ยังอยู่ในท่าพรมท่ายืนนั่นเอง ยามสามขุมไปกราบคารมะวิรักแฟนมวยทั้งสี่ทิศว่ากันไป สังเกตอีกครั้งหนึ่ง อักษรภาษาอังกฤษอยู่หน้าอกเป็นยังไงอาจารย์ภูเก็ตปานประยูนเรียกนักมวยทั้งคู่เข้ามากลางสนามตกลงกติกาโน่นนี่นั่นเข้าใจนะไปเข้ามุมพนะ ต่างคนก็ต่างบริกรรมคาถาเป็นของตัวเอง โดยเฉพาะ โทมัสนี่แม่เป็นคนไทยแม่ไม่รู้ว่าศาสนาหรืออะไรก็อยู่ในท่าเดิม หมายถึงว่า
อปัตติโทอปัตติถือกืดกืด
คาถาหน่อยเชิญยิ้ม ตัดเฉพาะไอ้ช่วงท้ายๆมา ไม่ว่าชาติศาสนาไหน เวลาเข้าบริกรรมคาถาถอดมงคลก็บริกรรมคล้ายๆมวยไทยนั่นก็คือเอกลักษณ์ของมวยไทยเรานั่นเองเต็งหนึ่งนี่เป็นแชมป์จาก เวทีอ้อมน้อยแชมป์มวยคิงครับ แล้วก็มีมวยอิสุครับซุปเปอร์ไฟท์ด้วย เป็นแชมป์ไทยไฟท์ปี 2558 และแชมป์คาดเชือกปี 2562 ยกแรกแหกหมานสับมือชกกางเกงขาวโทมัส เต็งหนึ่งกางเกงดำสิครับ อินกับหยางขาวกับดำเท่านั้นของไทยไฟ จะไม่มีมุมน้ำเงินหรือมุมแดงยังไง โอ้โหขุนศึกเมืองผู้ดี ลูกครึ่งไทยอังกฤษเอาสิเอาสิ ตอนนั้น ไฟแรก จบลงด้วย1นาที35วินาที ด้วยซ้ายทุบสีข้าง ลงไปกองอ่อนเนาะ ดูสิว่าไฟที่สอง ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหมนี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปที่เป้าเดิมอีกแล้วสีข้างแล้วกกหูไว้ก่อนทุบบ้องหูไว้ก่อนเตะตัดล่างไว้ก่อนยาวมากเหรอ ยาว6เซนติเมตรครับท่านผู้ชมยังมี FC หรือท่านผู้จรหลายหลายคนเอ้ยหนึ่งคนก็แล้วกันที่มาคอมเมนต์ผมบอกว่าอย่าพูดมากคุณคำปอยเอาเราไม่ได้ไปฟังคนตื่นทำเลยมานั่งเฉยๆเนาะ เอาเดี๋ยวโทรศัพท์อะไรเข้ามาโทษทีโทษที โอ้ โทษทีนะครับท่านผู้ชมผมปิดไปแล้วตอนนี้กำลังให้เสียงอยู่เขาคงไม่รู้แหละฮะโทรศัพท์มันอยู่ใกล้เดี๋ยวผมโยนโทรศัพท์ทิ้งไปก่อน อึ๊บ โยนไปแล้วครับ <laughs> ยังไงโอ้กะ พุงกะทิไว้ก่อนยังไม่พอเตะตัดล่างเหลือโทมัสอ้าวขึ้นข้างบน โอ้โหอายุเท่ากันเลย29ปี พนะโอ้ยบ้องหูเอาให้ขี้หูเต้นระบำไปเลยยังไง จะไปไหนหลอกต่อยบนก่อนนะเดี๋ยวลงข้างล่าง <laughs> เอาสิเอาสิกลัวสักที่ไหนอาจารย์ภูกิจก็แม่จะยุนักมวยชกกันเอาสิอาจารย์ภูกิจไม่ใช่ห้ามเป็นอย่างเดียวยังยุนักมวยต่อยกันได้ด้วย ขยับเข้าหาปักเข้าไปยังไงโดนเข่าไป แยกกันยังวะแยกสู้แยก ชก อ้าวหมดยกเหรอเอาไม่ใช่ ถ้าเขียดมันหลวมไปก็โยนทิ้งไปก่อน ขยับก็หาโอ้ยบน ล่างบนล่างสลับบนนี่ก็บนไว้ก่อนหลอกให้ตายใจ ต่อยบนไว้ก่อนต่อยบนไว้ก่อนเป็นไงโทมัสล็อกคองคอยไว้ก่อนล็อกคอล็อกคอแยกแยกกันยังวะแยกสัว ชอก นั่นกรรมการพูดเพราะ ขยับก็หาไหม โทมัสหรือจะคาเพนเตอร์ เอาสั้นๆนี่โทมัสนี่แหละ โดนเตะซ้ายเข้าไปโทมัส หมดยกพอดี เหนื่อยแทน เอามาดูยกที่สองอย่ากระพริบตาก็แล้วกันท่านผู้ชมเอาไปไหนล่ะไปไหนไม่ เข้ามุมผิดเลยสิท่า มาดูรีเพลย์กันนี้ อ่ะปักเข้าไปบ้องหู <laughs> ที่หูหลบไม่ทันเลย ปักเข้าไปถากหัวสิวไปปืดหนึ่งยังไงยังไงค้ำยันค้ำยัน บังแอวหรือสีข้างโอ้ยศอกนี่ไม่ถึง ยังไงศอกไม่ถึง ถาก หัวสิวไปอีกแล้วยับขวาเข้าไปตามด้วยซ้ายบ้องหูเซถลาไป300 เมตรครับท่านผู้ชม ยังไงต่อบ้องหูอีกทีหนึ่งโอ้โหถ้าไม่ติดเชือกนี่ครับจะไปไหนเสียจะไปไหนเสีย ทุบอย่างเดียว <laughs> ยาวมากนักเหรอ ยาวมากเสียดายนะครับตอนที่ไปต่อยวันแชมเปี้ยนชิพนัดแรกก็แพ้น็อกไปยกหนึ่งแม่กำลังเตะขาเขาอยู่ดีๆขากำลังจะเดี้ยงแม่มาหยุด เตะขาได้ยังไงเต็งหนึ่งแล้วก็โดนหมัดน็อกไปซะอ้าวยกที่สองอย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมจบลงที่ยกนี้ยังไงที่ผมจั่วหัวหน้าปกบอกว่าที่เก่าเวลาเดิมมันเป็นอย่างไรที่เก่าเวลาเดิม ยังไงจุดเดิมหรือเปล่าอย่าไปไหนศอกงัดทั้งงัดเอางัดทั้งงัดเอาแยกกันยังวะแยกแยก เอาสู้กันสัว โอ้โหเตะมาขายาวแต่ไม่ถึง หลบทันยับขวาไปก่อนยังไงยังไงคึกไว้ก่อนคึกไว้ก่อนคึกภาษาไทยแปลว่าอะไรก็แล้วแต่นะ ภาษาอีสานเฮ้ยจิ้มตาเหรอโอ้ขอโทษขออภัย มือสวกตาไปนิดหนึ่ง <laughs> ยัง กระแทกเข้าหาช่วงยาวกว่าไม่เป็นไร เต็งหนึ่งเข้าไปชั้นชิดไว้ก่อน เพราะว่าสั้นกว่าโอ้โหดักศอกอ้าวโทนี่โดนศอกเข้าไปอีกทีเหมือนกันอ้าวแยกไหมไม่แยกซ้ายขวาไปก่อน ยืนนิ่งสยบสยบจะเอาความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวอะไรอะไรอะไรผ้า มันมีปัญหาอีกแล้วเหรอผ้าเกียรติโยนทิ้งไป โยนออกมาหมดทุกอันแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้ว ปักเข้าไปเสียบเข้ามาก็เสียบเข้าไปไม่โกงกัน ตามมิสเตอร์ป๋องบอกว่า ไม่โกงกันมาอะไรก็ไปอย่างนั้นแหละซ้ายขวาซ้ายขวา ยังไงโอ้ยไปอีกแล้ว <laughs> ที่เก่าเวลาเดิม เห็นไหมเห็นไหม โอ้โหสีข้าง ด้านขวานี่มีปัญหาแน่ หมัดซ้ายทะลวงไส้ไม่ใช่เขาทรายนะเนี่ยเอายังสู้ต่อเก็บตัวต่อเอาอะไรอีกอ่ะ มีอะไรฟันยางคายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย <laughs> ฟันยางหาย มันหลุดไปครับเสื้อผมรอดผมไม่ได้ค่ายทิมแน่ไป อาจารย์ ไหนอ๋อพี่เลี้ยงนึกว่าหมอประจำสนามเอาเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยโอ้มีการถ่วงเวลาด้วยมีเช็ดด้วย ให้โอกาสนักมวยเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งของพี่เลี้ยงเอาขยับเข้าหาระวังสีข้างอีกแล้วที่เก่าเวลาเดิมครับพี่น้องโอ้โห หยุดเดิมเหมือนไฟแรกเลยอ่ะ แพทย์ประจำสนามนั่นก็คืออาจารย์เจรศักดิ์บุภาชาติ ยังไม่ขึ้นเหรออ๋อขึ้นมาแล้วนี่ นั่นเห็นไหม มาปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อน เป็นอย่างไร ไปเข้ามุม เอาขอโทษขออภัยกันตามระเบียบของนักมวยอายุเท่ากันก็ไหว้กันไปธรรมดาน้อยหรือมากไม่เป็นปัญหา slow motion โอ้โหกระแทกหมัดนี้เข้าไปพุงตรงนี้สีข้างตรงนี้ ขีกระตือกหลบไม่ทัน ขีกระตือกแปลว่าอะไรคุณคำปอยคือตัวพยาธินั่นแหละ <laughs> มันอยู่ข้างในถ้าอยู่ตรงนั้นนะหลบไม่ทันเอายังไงปักเข้าไปที่เก่าเวลาเดิม ถ้าภาษาอีสานนั่นน่ะ เขาเรียกว่ายามตัวนี้มองยามตัวนี้ยามขี้เก้าผู้เฒ่าได้กบพนวา คือถ้าคนแก่ไปหากบที่ตรงไหนอ่ะถ้าได้วันหลังเขาก็จะไปเดิมไปหาที่เดิมนั่นแหละ <laughs> ชั้นใด เอาว่ายังไง เอา พิธีกรบนเวทีคุณเดียวคุณเป๊กเชิญครับ
ไปเลยแล้วกันนะครับ และผู้ชนะเรา the winner is เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้ง from Thailand
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ